เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามท้ายกิจกรรมที่ สี่จุดเก้า หน้าที่ สองร้อยเจ็ด ข้อที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับผม โดยพี่จะทำการเฉลยทั้ง ห้า ข้อรวดเดียวเลยนะครับผม ก็คือจะเป็นการอธิบายถึงกิจกรรมที่ สี่จุดเก้า แล้วก็อธิบายทุกอย่าง แล้วจากนั้นก็จะทำการตอบคำถามแล้วก็สรุปผลเลยนะครับผม โดยในกิจกรรมที่ สี่จุดเก้า นี้นะครับ คือกิจกรรมที่ถามว่าแรงพยุงของของเหลวเนี่ยเป็นอย่างไร ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าวิธีการดำเนินกิจกรรมก็คือแขวนดินน้ำมันเข้ากับเครื่องชั่งสปริงดังในรูปที่หนึ่งนะครับผม จากนั้นก็ทำการอ่านค่าครับว่าเครื่องชั่งสปริงเนี่ยอ่านค่าได้เท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็ลองใช้มือพยุงนะครับ แล้วก็อ่านค่าเครื่องชั่งสปริงอีกครั้งครับผม จากนั้นนะครับเราก็เปลี่ยนจากการที่มือพยุงเนี่ยไปเป็นวางลงไปบนน้ำครับ แล้วก็อ่านค่าจากเครื่องชั่งสปริง ซึ่งพี่จะทำให้ดูในแต่ละเฟสแต่ละเฟสในแต่ละรูปแต่ละรูปเลยนะครับ ว่ามีแรงอะไรมากระทำบ้าง แล้วเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ โดยเริ่มจากรูปแรกนะครับ ก็คือเป็นรูปของ การที่เราเนี่ยแขวนดินน้ำมันเอาไว้เฉยๆนะครับผม การที่เราแขวนดินน้ำมันเอาไว้แล้วทำให้อยู่นิ่งได้เนี่ยก็หมายความว่าซิกมา F นั้นเท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็คือแรงที่เกิดจากการดึงขึ้นของมือเรา ซึ่งวัดได้จากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยก็คือจะมีค่าเท่ากับ เอฟ หนึ่ง แล้วแรงที่เป็นน้ำหนักของดินน้ำมันเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอฟ สอง โดยการที่ซิกมา F เท่ากับศูนย์เนี่ยก็แปลว่า เอฟ หนึ่ง เท่าขนาดของ เอฟ หนึ่ง เท่ากับขนาดของ เอฟ สอง แต่มีขนาดแต่มีทิศทางที่ตรงกันข้ามกันนั่นเองครับ ขออภัยด้วยครับ พูดผิดบ่อยมาก น่าจะเป็นเพราะว่าลิ้น ช่วงนี้พันบ่อยมากครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ เอฟ หนึ่ง จะเกิดจากแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริง แล้วก็ เอฟ สอง เนี่ยจะเกิดจากน้ำหนักของดินน้ำมันนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับการที่มีแรงพยุงตัวของของเหลวมา ซึ่งคล้ายยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม อ่า แล้วทีนี้นะครับ ในรูปที่สอง ซึ่งเป็นรูปที่มีมือเข้ามาพยุงเนี่ย น้องๆคิดว่ามีแรงอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ เอาล่ะครับ สามารถเขียนแรง ลองเขียนแรงกันดูได้เลยนะครับผม แล้วก็ลองพอสเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองกดฟังพี่เฉลยได้เลยนะครับผม เมื่อพร้อมแล้ว โดยคำเฉลยของพี่ก็คือ นี่เลยครับ ชื้อแรงแรกนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับผม ก็คือเป็น เอฟ หนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาจากแรงดึงนะครับ ที่ดึงเครื่องชั่งสปริงขึ้นไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ เอฟ สอง ที่เกิดมาจาก แรงที่ เป็นน้ำหนักของดินน้ำมันนั่นเองครับ แต่ทีนี้นะครับจะมีแรงอีกแรงหนึ่งครับผม ก็คือแรงที่มือเราเนี่ยพยุง พยุงดินน้ำมันก็คือเป็นแรงที่ชี้ขึ้นนั่นเองครับผม เป็น เอฟ สาม ครับ เกิดจาก แรงที่มือพยุงครับผม แรงที่มือพยุง ซึ่งเหมือนเดิมครับดินน้ำมันอยู่นิ่งก็แปลว่าแปลว่าอะไรครับแปลว่าซิกมา F นั้นเท่ากับศูนย์ครับผม ซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเห็นแล้วว่า แรงที่ชี้ขึ้นชี้ลงเนี่ยแรงที่ชี้ขึ้นมีสองแรงใช่ไหมครับก็คือ เอฟ หนึ่ง บวกกับ เอฟ สอง นั่นเองครับผม โดยมีแรงที่ชี้ลงก็คือเป็น เอฟ สาม นั่นเองครับผม ก็คือบวกด้วย เอฟ สาม แต่ว่า เอฟ สาม เนี่ยมีขนาดที่ตรงกัน บวกด้วย เอฟ สอง นะครับขออภัยครับผม เอฟ สอง คือเป็นแรงของน้ำหนักของวัตถุนะครับผม แล้วก็ เอฟ สอง เนี่ยเป็นแรงของ เอฟ สอง เป็นแรงของน้ำหนักของวัตถุก็คือมีทิศชี้ลงนั่นเองครับผมมีทิศชี้ลงส่วน เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สาม เนี่ยมีทิศชี้ขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งพอบวกกันแล้วเนี่ยได้เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ ได้เท่ากับศูนย์เพราะว่าดินน้ำมันนั้นอยู่นิ่งก็แปลว่า ค่าของ เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะต้องเท่ากับ ค่าของ เอฟ สอง ค่าของ เอฟ สอง ลบกับ เอฟ สาม นั่นเองครับ ก็คือในรูปแรกนั้นจะเห็นได้ว่าค่าของเครื่องชั่งเนี่ยจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของดินน้ำมันเลยใช่ไหมครับแต่ทีนี้พอเรามีมือเนี่ยมาพยุงแล้วเราจะได้ว่า จะได้ว่าค่าของเครื่องชั่งสปริง แรงเครื่องชั่งสปริงนะครับผม แรงเครื่องชั่งสปริง ที่วัดได้จะเท่ากับ แรงของ น้ำหนักของวัตถุ แรงของน้ำหนัก ลบกับ อันนี้คือเป็นขนาดหมดเลยนะครับผมลบกับแรงที่มือพยุงนะครับก็คือเหมือนกับว่ามือเนี่ยมาช่วยพยุงเพราะฉะนั้น แรงของที่เราต้องดึงขึ้นเนี่ยก็เลยลดน้อยลงครับผม ซึ่ง เป็นแนวความคิดเดียวกันกับการที่เราเอาดินน้ำมันวางลงในน้ำเลยครับทีนี้นะครับผม แรงที่มือพยุงเนี่ยจะไม่มีแล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นแรงที่มือพยุงเนี่ย จะกลายเป็น แรงที่น้ำพยุงแทนครับผม แรงที่น้ำพยุงหรือคือแรงลอยตัวของน้ำนั่นเองครับผม เนื่องจากว่าถ้าเราลองอ่านค่าจากเครื่องชั่งสปริงดูนะครับผมก็คือ เอฟ หนึ่ง เนี่ยจะได้ว่า เอฟ หนึ่ง เนี่ยไม่เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ในตอนแรกที่มีแค่เครื่องชั่งสปริงกับดินน้ำมันครับแต่จะมีค่าลดลงนั่นเองนั่นก็คือมันจะต้องมีแรงอะไรสักอย่างมาช่วยในการแบ่งเบาภาระจากน้ำหนักของวัตถุใช่ไหมครับซึ่งนั่นก็คือแรงจาก น้ำนั่นเองครับผมให้เป็น เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม ก็คือ แรงพยุงของน้ำครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า แรงจากเครื่องชั่งสปริงเนี่ย แรงที่วัดได้ จาก เครื่องชั่งสปริง โดย เอฟ สาม ก็คือกระทำบนดินน้ำมันเลยนะครับผมแรงพยุงของน้ำแรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงก็เลยจะเท่ากับน้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักวัตถุ ลบ แรงพยุงของน้ำนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยสามารถพยุงได้ทั้งหมดเลยหมายถึงดินน้ำมันเนี่ยลอยอยู่เหนือน้ำแรง แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงก็จะเป็นศูนย์เลยครับเพราะเหมือนเราไม่ต้องออกแรงดึงแต่ว่าดินน้ำมันเนี่ยก็สามารถลอยอยู่บนน้ำได้แล้วก็เช่นเดียวกันกับการพยุงด้วยมือนะครับถ้าเราออกแรงที่มือมากๆจนเหมือนกับว่าเราเนี่ยถือดินน้ำมันเอาไว้อยู่แล้ว มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องออกแรงดึงโดยใช้เครื่องชั่งสปริงใช่ไหมครับแรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงก็จะเป็นศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วนะครับผมว่าแผนภาพของแรงในแต่ละ รูปภาพเนี่ยมีค่าเป็นยังไงครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะมาตอบคำถามกันเลยครับ โดยในคำถามที่หนึ่งเนี่ยเขาถามว่า ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง เมื่อชั่งดินน้ำมันในอากาศและชั่งโดยใช้มือพยุงแตกต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใดก็ตอบว่าแตกต่างกันนะครับ โดย ชั่ง โดย มีมือพยุง จะอ่านค่าได้น้อยกว่า ค่าได้น้อยกว่า เพราะ ค่าที่อ่านได้ คือ น้ำหนักของวัตถุ หักลบ กับ มือที่ใช้พยุงนั่นเองครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่างช่าง เมื่อถ้าเปรียบกับเครื่องชั่งสปริงเมื่อชั่งดินน้ำมันในอากาศเนี่ยก็จะได้ว่า แรงดึงจากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเท่ากับน้ำหนักของดินน้ำมันเลยแต่เมื่อมีมือมาพยุงเนี่ยก็คือแรงจะถูก แบ่งเบาภาระออกไปทำให้ แรงจากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเท่ากับแรงของน้ำหนักลบกับแรงของมือที่พยุงนั่นเองครับผม อ่าก็เสร็จไปแล้วครับสำหรับข้อแรกทีนี้ข้อที่สองแรงที่มือพยุงวัตถุมีทิศทางใดและหาค่าของแรงที่มือพยุงได้อย่างไรก็ตอบว่ามีทิศทางขึ้น โดยหาได้จากโดยหาได้จาก ก็คือตอนแรกนะครับผมตอนแรกเนี่ยค่าที่เราวัดได้จากเครื่องชั่งสปริงกับน้ำหนักของวัตถุเฉยๆเนี่ย เอฟ หนึ่ง ก็คือน้ำหนักของวัตถุใช่ไหมครับผมเพราะฉะนั้นเรารู้น้ำหนักของวัตถุ เรารู้น้ำหนักของวัตถุนะครับ เรารู้น้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของวัตถุ ซึ่งหาได้จากรูปภาพแรกนั่นเองครับเพราะว่าแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะเท่ากับน้ำหนักของดินน้ำมัน แล้วทีนี้เราก็จะมาหา แรงพยุงเนี่ยก็คือ ในตอนแรกเนี่ย เอฟ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับน้ำหนักของวัตถุเลยใช่ไหมครับแต่ในครั้งที่สองเนี่ย เอฟ หนึ่ง จะมีค่าลดลงเพราะว่าแรงจากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยจะเท่ากับแรงของน้ำหนักลบกับแรงของที่มือพยุงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา แรงเอาน้ำหนักของวัตถุเนี่ยไปลบกับ แรงที่วัดได้ โดยมีมือพยุง ผลต่างของน้ำหนักของวัตถุกับแรงที่วัดได้โดยที่มีมือพยุงเนี่ยก็คือจะเท่ากับแรงพยุงนั่นเองครับ เท่ากับแรงที่มือพยุงนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเราจะใช้การกลับสมการเลยก็ได้นะครับว่าแรงเครื่องชั่งสปริงเท่ากับแรงของน้ำหนักลบกับแรงของที่มือพยุงแล้วก็ย้ายข้างแรงของที่มือพยุงเนี่ยไปไว้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ย้ายแรงเครื่องชั่งสปริงมาเป็นลบแล้วก็จะได้ว่าแรงของที่มือพยุงเนี่ยเท่ากับแรงเครื่องชั่งสปริงลบกับแรงของน้ำหนักนั่นเองครับ หรือเราจะคิดง่ายๆว่าในตอนแรกเนี่ยน้ำหนักของวัตถุก็คือแรงของสปริงเลยแต่ในครั้งหลังเนี่ยเรามีมือมาพยุงช่วยทำให้แรงที่วัดได้เนี่ยมีค่าน้อยลงเพราะฉะนั้นแรงมันน้อยลงเท่าไหร่แรงที่น้อยลงนั่นแหละครับก็คือเป็นแรงที่มือพยุงก็คือน้ำหนักของวัตถุไปลบกับแรงที่วัดได้โดยขณะที่มีมือพยุงก็จะกลายเป็นแรงที่มือช่วยพยุงนั่นเองครับผม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข้อสองทีนี้เราก็มาดูข้อสามกันต่อเลยดีกว่า ข้อสามนะเขาถามว่าค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อชั่งดินน้ำมันและอากาศและชั่งในน้ำแตกต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใดก็แตกต่างกันครับ โดยการชั่งดินน้ำมันในน้ำเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการที่มีมือมาพยุงแต่เป็นมือที่ล่องหนอยู่ก็คือเป็นมือที่เกิดจากแรงลอยตัวของน้ำหรือก็คือแรงที่น้ำกระทำต่อวัตถุนั่นเองครับ โดย แรงที่ ชั่งในน้ำ น้อยกว่า เพราะ มีค่าเท่ากับ น้ำหนักของวัตถุ น้ำหนักของวัตถุ ลบแรงพยุงของน้ำก็คือเปลี่ยนจากมือพยุงเป็นน้ำพยุงนั่นเองครับผม แล้วข้อที่สี่ล่ะครับแรงที่น้ำพยุงดินน้ำมันเนี่ยน้องๆอาจจะจดไม่ทันนะครับ พอแล้วก็จดก่อนได้เลยนะครับผม โดยข้อที่สี่นะครับครับเขาถามว่าแรงที่น้ำพยุงดินน้ำมันเนี่ยมีทิศทางใดและมีขนาดเท่าใดก็เหมือนกับแรงที่มือพยุงเลยครับผมโดยน้ำหนักของวัตถุตอนแรกเนี่ยก็คือเป็นค่าของเครื่องชั่งสปริงที่วัดได้ในตอนแรกใช่ไหมครับแต่พอมีน้ำมาช่วยพยุงเนี่ยน้ำก็ช่วยแบ่งเบาภาระไปเลยทำให้แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยมีค่าที่ลดลง แล้วแรงที่ลดลงเท่าไหร่นั้นก็คือเป็นแรงที่น้ำช่วยพยุงนั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นก็ตอบเลยนะครับว่ามีทิศทางขึ้นนะครับผม มีทิศทางขึ้น ขนาดก็คือ จริงๆก็คือเป็นขนาดคือ แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริง ชั่งดินน้ำมันในอากาศ ชั่งดินน้ำมันในอากาศ หรือก็คือน้ำหนักของวัตถุนะครับ น้ำหนักของวัตถุ ลบกับแรงที่วัดได้จากการชั่งในน้ำนั่นเองครับ ก็คือส่วนต่างของมันก็คือส่วนที่น้ำเนี่ยสามารถช่วยพยุงไว้ได้นั่นเองครับ สามารถพอแล้วก็จดได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อที่ห้าจากกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไร ก็เลยสรุปได้ว่า น้ำมีแรงกระทำต่อวัตถุ เป็นแรงพยุง ช่วยรับน้ำหนัก ถ้าแรงพยุงมาก วัตถุก็จะลอย เปรียบเสมือน มีมือ คอยช่วยพยุงวัตถุนั่นเองครับผม ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผม สามารถพอแล้วก็จดได้เลยนะครับ โดยในกิจกรรมนี้นะครับ พี่ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เราได้ลองทำการวัดแรงจากการชั่งดินน้ำมันในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ โดยการชั่งดินน้ำมันในอากาศ ชั่งดินน้ำมันโดยมีมือพยุง และชั่งดินน้ำมันในน้ำ โดยการชั่งดินน้ำมันในอากาศให้อยู่นิ่งๆเนี่ยก็คือซิกมา F เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ ก็คือแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริงก็จะเท่ากับน้ำหนักของดินน้ำมันเลย แต่ว่าเมื่อมีมือมาพยุงเนี่ยซิกมา F ก็เท่ากับศูนย์เหมือนเดิม แต่ว่าแรงดึงของวัตถุเนี่ยไม่ได้เท่ากับน้ำหนักของวัตถุอีกต่อไป เพราะมีแรงของมือที่มาช่วยพยุง ดังนั้นแรงของมือที่มาช่วยพยุงเนี่ยก็เลยทำให้แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยลดน้อยลงนั่นเองครับ ซึ่งก็เช่นเดียวกัน เมื่อไปชั่งในน้ำก็จะเหมือนกับมีมือที่มองไม่เห็นที่เกิดจากน้ำเนี่ยมาคอยช่วยพยุงนั่นเองครับ แรงที่วัดได้จากการชั่งในน้ำก็เลยน้อยกว่า แรงที่วัดได้จากการชั่งในอากาศปกตินั่นเองครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแรงที่มีมือมาพยุงหรือแรงที่น้ำมาพยุงเนี่ย ถ้าเกิดว่าแรงที่น้ำมีมาพยุงนั้นมาก ก็จะทำให้แรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยเป็นศูนย์ได้เลยครับ ก็คือวัตถุลอยน้ำโดยไม่ต้องมีแรงมาดึงนั่นเอง หรือวัตถุสามารถลอยอยู่กลางอากาศได้โดยแค่มีแค่มือมาพยุง ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแรงดึงจากเครื่องชั่งสปริงนั่นเองครับ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถตอบคำถามของแต่ละข้อได้ว่าแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเนี่ยแตกต่างจากแรงที่อ่านได้จากการชั่งโดยมือพยุงครับผมโดยจะอ่านค่าได้น้อยกว่าเพราะค่าที่อ่านได้คือน้ำหนักของวัตถุหักลบกับมือที่ใช้พยุงครับสำหรับการชั่งโดยใช้มือพยุงนะครับ แล้วก็ ยังมีข้อสองครับแรงที่มือพยุงวัตถุเนี่ยมีทิศทางขึ้นหาได้จากน้ำหนักของวัตถุลบแรงที่วัดได้โดยมีมือพยุงครับผม แล้วก็แรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อชั่งดินน้ำมันในอากาศและชั่งในน้ำก็แตกต่างกันครับโดยเหมือนกับมีมือมาพยุงเมื่อกี้เลยครับผมก็คือแรงที่ชั่งในน้ำเนี่ยน้อยกว่าเพราะมีค่าที่เท่ากับน้ำหนักของวัตถุลบแรงพยุงของน้ำนั่นเองครับ แล้วก็ข้อสี่นะครับแรงที่น้ำพยุงดินน้ำมันเนี่ยก็คือมีทิศทางขึ้นเหมือนกับแรงพยุงของมือนั่นเองก็คือวัดได้จากแรงที่วัดได้จากเครื่องชั่งสปริงตอนชั่งดินน้ำมันในอากาศหรือน้ำหนักของวัตถุครับลบแรงที่วัดได้จากการชั่งในน้ำนั่นเองครับก็คือดูว่าน้ำเนี่ยสามารถมาช่วยลดแรงที่ใช้ไปได้มากเท่าไหร่นั่นเองครับผมแล้วข้อสุดท้ายนะครับก็คือสรุปกิจกรรมนะครับว่าน้ำเนี่ยมีแรงกระทำต่อวัตถุเป็นแรงพยุงช่วยรับน้ำหนักถ้าแรงพยุงมากวัตถุก็จะลอยเปรียบเสมือนมีมือมีมือคอยช่วยพยุงวัตถุนั่นเองครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในข้อกิจกรรมที่ สี่จุดเก้า นะครับผมใครมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม
อืม
เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว